โอ้ยใกล้
ไอ้ ดูดิดูดิมันเป็นป่าเขายุดนี่แหละ
โอ้โดดออกเลย โดดออกเลย
ที่ออกมาอยู่ในกระสัง
เห็นดู
เออออกที่ตัวดูดิ
มองตะป่าตั้งหน้าแล้วกับตั้งหลังไม่โดดออกเตี้ย
เออ
สองตัวก็ดิ ได้ก็ อืมตัวใหญ่ก็มี
กำลังมา
โอ้
โอ้ได้ป่าใหญ่ๆๆนี่
มันเข้ามาได้จังไหนนี่ โอ้ขอบคุณ
ปลาขาว มันวีดอีกครับมันยังปลาขาวตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่เนาะ
อ๋อเป็นปลาเขายุด
ปลามันกระโดดขึ้นมาเองครับ เป็นรูน้ำเล็กๆนะครับ แล้วก็ ปลามันก็ กระโดดขึ้น
มาแล้วมา
ออกอีกแล้วครับปลา เจ้าของมัวแต่ยกยออยู่
เอาหน้าออกข้างนอกอยู่มันมันวิดปะ
เหมือนอยู่ในนี่ก็
นี่ก็อีกเจ้าหนึ่ง
เอามาวิดจะได้มันออกไปที่ นั่นนักแก
ออกแล้วครับปลา
โอ้ยจริงหนังเรา
ก็ภาพบรรยากาศ
โอ้
นี่ก็อีกเจ้าเขามาถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ นี่ครับปลามกระโดดขึ้นมาครับ
โตขึ้นได้เนาะ
นั่งกับพอดีนะ มันลุกเนี่ย
ผมไปดูเขา ว่าเขาได้เยอะไหมครับ
โอ้
ว่าปลา
ก็สองตัวก็
ว่าปลาซิวปลาตัวเตัวไหว
โอ้ยวิทย์เหรอจ๊ะ
นี่ปลาซิวเว้ย
ว่า
พอก็ไม่รู้
ว่าปลาซิวปลาตัวตัวว่า
ได้กันนี่
ไปปลายังปลาเล็ก
โอ้ปลาเนาะนะ
บัดใจปลา
ๆไม่ใช่
ปลานั่นแน่
อย่างนี้
ปลายังนี่
ปลา เขาเรียกว่าปลา
ปลายัง
เจ้
โอ้
ปลา
นั่น
ไงหนู
ปลาไอ้เดี๋ยวก่อน
ตัวยาวๆแต่เออเนี่ย
ปลาสร้อย สร้อยยักษ์สร้อยยักษ์ สร้อยสร้อยแต่มันเป็น
ตะกี้มันวิทย์ที่นี่ถึงนั่นเนาะ
นี่
แต่มันเป็นโป๊กไทยไงสร้อยไง
ปูกุกำนะจ๊ะ
นั่นก็วิธี
นู่นครับได้แล้วครับ
มาเอาเนี่ยมาปะมาแวะคอไหนเขาหลังเขาหลัง
น่ะ
ได้แล้วครับ
ง่ายเนาะ
เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เอาเอามุมเข้าไปเป็นยำอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนน่ะ
น่ะมันที่เขา
ปลาเข้าจนเข้าน้ำปืนนะป้า
เออ
เออนั่นแหละ
โอ
นะ
้
ปลาเข้าน้ำปืนนะ
มันที่ต้องพูดนะ
จำได้เนาะ โอ้
แล้วเขาจะได้
เอาไปนั่งเอาเทพไปได้กัน
โอ้ยตกแล้ว
เดี๋ยวเขาจะใจเนาะ
โอ้ง่ายเนาะ คนจอมป่า ป่าอ้างมันขึ้นรถขึ้นป่าไปนั่งอ่ะ อีสบายเงาแล้ว
Video.
โอ้ได้ละ ได้ไป
แอปอ่ะ น้องแอฟวันนั้นยางล้ำนะ
แกงแย่เขา
ใส่ละใส่ขมิ้นใส่แย่ใส่ไข่
หอมไหม
ใส่ไข่ใส่ขมิ้นเนี่ยใบขมิ้นเนี่ย ซอยใบขมิ้นก็ใส่เนี่ย
ป้ามาใส่ไข่
ใบนอนมันนั่น
เอามาใส่ไข่ยีน้ำ
ใส่ไข่ยังหอมโจกับน้ำไม่เนี่ยนี่ฮะเนี่ยมองกันนะตู้เย็นไง
ภาพบรรยากาศครับ
คุณหลาดนอนเท้า หมอปนย้ายที่
ใช้ก๊อกเอาไว้เนาะ
อืม
หิงก็ใหญ่ไปแต่ใช้ก๊อกเอา
หิงมันเปี้ย
นี่
ก๊อกนี่มันง่ายเนี่ย
คนเปี้ย ก๊อกเนี่ยมันคนบ่เปี้ยน้ำ
อืม
มันง่าย
กำหันก็คอกของหัน
อ๋อครับ
เอาบุเปียเดียวเนาะ
หิงเนี่ยมันติด
อืม ขอดูปลา อืมปลาซิว
ปลาซิว
พูดครั้งนี้ก็ไม่นานพ้นได้ได้แล้วมั้ง
เขามาแล้วรับไปจ้า
ยังเป็นๆอยู่เลยครับ
อันก็
อันกะ <laughs> อ๋อเจ้าเนี่ย อุ้ยเจ้าครับ
ไอ้ป๋า
ไอ้ป๋า บ่หันนะก้านี่ปิดอันนี้หมดละ
บ่หันจะได้มากนะเจ้านะเดี๋ยวก็
ได้ก็
อืม
อืม ยกนานเดี๋ยวของเขาตายบ่
เออจะเป็นยังเบิดก็ไปบีบไส้มันมานะ
เอ
เออไอ้ไส้นี่จากขี้ข้านอีก
เอาไปยังไงนะครับ
สอบสอบตั้งฮะ
ไปแอปไปมกนี่
เออเนี่ยแกก็ใส่ตู้เย็นเอาไปขี้ข้านใส่
แอปก็ได้เนี่ยปลาจอมก็ได้
เนี่ยปลาจอมเนาะ
นี่เหรอ เอาไปหั่นตัวไหนเนาะ
เออ
ใจเปียกน้อยที่น้อยก็ฝนตกขยมม่วนค่ะ
อืม นี่เนาะ ก็เนาะ
ใหม่ๆกับข้าวหม้อกับโพ่โพ่
ที่จาดหม้อ
ถ้าฝนตก
แล้วนี่ไข่จางปะล่ะ
นี่มันบอกไข่เข้าเลยนะ
หน้าไม่ใสมาแล้วจ้ะ
น้ำเออ
พักเลยเอามือเข้าไปซ่อมแก้ว
ที่ที่เข้าเป็นหน้าเป็นตาย
กี้นี่หม้อดู
จนตั้งจำจนก็หามึงด้วยไปให้
กี้ตักตักหมดเด้อนี่หมไข่
เนาะ
ไอ้ท่านผู้ชมไหม
ไอ้ท่านผู้ช ตะกี้มันเข้ากำหมูก็หมูหม้อเหรอเนาะ
หลายแล้วนี่ หมดไปเลย
พวกปวดแสงโดยยังยืนหลับอ่ะ
กุ้งมีเนาะกุ้งไข่มี นั่งมาหินนี่ก็ปวดขาอยู่นี่นี่
ฝนตกแล้วไหมก็แต่
บอกกล่อมมันอย่างมานั่งเรื่องกัน
ก็มีกะมันนี่มาหินนี่ก็เลยนั่งนี่นี่
ฝนเอี้ยนแบกจับออกมาดิแม่บอกเสียขันยาวกับบอประตันเขายัง ถ้าเดี๋ยวกลัวมันตันเขาเบาอ่ะ
นะครับเกษตรกรมา หาไอ้พ่นยาฆ่าหญ้าครับ เดี๋ยวก็คงต้องหนีไปกันเนาะ
น้ำน้องมาเขาก็มา หาอย่างนั้นแต่ คนใดนะ
ต่อก็ไฟบ่ต้องไปพ่นมานะต่อก็เอา
เอาเอาหันเนี่ยเอาหันเนี่ย
โอ้เข้าเข้าเป็นมูเลยเนาะ
เร็ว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 
กำลัง
เนี่ย
ว่าทำมันบางวันมันก็ตัวมันก็ตัว
แต่ตัวเดียว
นี่ก็ปรับปุ๊กน้อยนี่ เออนั่นน่ะสวยเลือกได้นั่นน่ะข้างไหนก็ได้นั่น ได้มา
บันไดถ้ามันได้เข้านะเป็นมูเป็นมูเป็นเด้อ ไม่ใช่ผมมีบ้านเหรอ บอกมันโกงเนาะ นี่ว่าเมื่อนานๆเข้า
นี่ที่เข้ามันเนาะ
กูเตียดึงโผล่โผล่กูกัน
นี่มันจะเต้นตุ่มมันนี่นี่สิวสิวนะ
มากับปลาซิวหมดมันก็
สิว
ปลาปกปลานิ้นปลายังบ่มีเลยเนาะ
มีต้องประมาณไงต้อง
ต้องเส้นบนถ้าปลานิ้นปลาโป๊กนะเส้นบนได้อยู่
มันดึงหมดลงมาเลยแต่
กินน้ำชมทานมาเนาะก็คนเอายาเข้ามา ยีแดงเข้าบ้านแล้วนะ ภาษากับมาแล้ว
อ่า
เอาออกเห็นสวัสดออก
ไปแต่ไหล
แต่เขาเอาไปจอมเบ็ดเนี่ย แต่ว่าเขาเอาวิเอาก็เอามาขูด มาขูดใส่ในอ่องมันเนี่ย
นั่งสาวกำบ่ได้ซักหัว
ครับกองหนุนมานู่นแล้วครับ ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่า วันนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้าตรงนี้ครับ
ได้ก็
หน้าห้องนี่มาได้
นี่ครับปูตัวเดิมครับไม่ยอมหนีไปสักที
โอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
เดี๋ยวไปขายแหละ
ไปยังคนนึง
ขายเราจะไปขายกัน
เอาไปให้คนนึง ให้คนนึงขาย เรื่องไทยจะไหน
ฮะ
จะไทย
ถ่ายคลิปครับ
คลิปไปทางไหน
เอาไปให้ไอ้ ลง YouTube
เขาเก็บจะหมด
เอาเข้าไปเลยนะเขาไม่ได้
ดูเขาเก็บปูครับ
ไปโอ้มันอยู่กับข้าง น้ำเพื่อ
นี่ด้วยมีหูนี่อยู่ในหู
ได้ก่อน อ่า
หัวเป็นไง
หวยพระราชทาน
อะไรน้องไทยที่ไปไหน
ไทย